สวัสดีครับวันนี้มา cover เพลงพี่ไม่ได้ดักเจ้า กว้างนะครับ
อาเอ อีลองนาง พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ดักนกพราว พี่ไม่ได้ดัก เจ้า พี่ดักแต่นกเปล่านกคุ้มเออ พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ดักแต่นกคุ้มเออ เออ พี่ไม่ได้ดัก นกเจ้าเออ เออ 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 พี่ไม่ได้ดักนกเจ้า